เหนื่อยกายต้องอดทน เหนื่อยกับคนต้องทำใจ เหนื่อยกับงานต้องสู้ไหว เหนื่อยหัวใจต้องปล่อยวาง เสียใจในตอนที่ผิด คิดได้ในตอนที่มันสาย คิดถึงในตอนที่เสียไป เสียดายในตอนที่จากลา เผลอโง่ในตอนที่โกรธ ขอโทษในตอนที่ช้า รู้ตัวในตอนหมดเวลา เห็นค่าในตอนที่จากไป ทุกชีวิตถูกลิขิตด้วยโชคชะตา บางครั้งอาจล้มลงบ้างจนจมน้ำตา แต่คงไม่ยากเกินกว่าหัวใจที่ยังคงแกร่งกล้า จะพยายามก้าวผ่านปัญหามันไป ไม่มีใครเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ทุกคนต่างมีข้อบกพร่องของตัวเองตั้งแต่เกิดมา เราควรทำใจยอมรับข้อดีและข้อเสียของกันและกัน ดีกว่ามัวมองเห็นแต่ข้อเสียของคนอื่น เพื่อหยิบยกตัวเองขึ้นมาว่ามีข้อดีมากกว่าใคร ชีวิตคือข้อสอบ คำตอบคือโชคชะตา ศรัทธาคือแรงบันดาลใจ จิตใจคือเครื่องนำทาง ทุกอย่างคือไม่แน่นอน ไม่ว่าวันวานคุณจะเจอเรื่องร้ายอะไรมา แต่ถ้าวันนี้คุณยังตื่นลืมตา นั้นแปลว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เรือที่ออกทะเล